หลวงปู่บุญชาตะเมื่อวันจันทร์ขึ้น3 ค่ำเดือน 8 ปีวอกจุลศักราช 1210 สัมฤทธิศกเวลาย่ำรุ่งใกล้สว่างตรงกับวันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2391 อันเป็นปีที่ 25 แห่งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ท่านชาตะณ บ้านตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ในครั้งนั้นยังเป็นตำบลบ้านนางสาวอาจารย์ตลาดใหม่เมืองนครชัยศรีมณฑลนครชัยศรีต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นบ้านท่าไม้อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม แต่ปัจจุบันนี้ตำบลท่าไม้ได้โอนไปขึ้นกับอำเภอกระทุ่มแบนจ.สมุทรสาคร โยมบิดาของหลวงปู่มีนามว่า เสง โยมมารดามีนามว่า ลิม ท่านมีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกัน 5 คนโดยตัวท่านเป็นคนหัวปี มีน้องชายหญิง 5 คนลำดับดังนี้ 1. นางเอม 2. นางบาง 3 นางจัน 4 นายปาน 5 นายคองอ เหตุแห่งมีนามว่า บุญ เมื่อวัยทารกท่านมีอาการป่วยหนักถึงแก่สลบไปและไม่หายใจในที่สุดบิดามารดาและญาติ เมื่อเห็นว่าท่านตายเสียแล้วจึงจัดแจงจะเอาท่านไปฝังแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันที่จะได้ฝังท่านก็กลับฟื้นขึ้นมาบิดามารดาได้ถือเอาเหตุนี้ตั้งชื่อให้แก่ท่านว่าบุญ การศึกษาและบรรพชา เมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังอยู่ในวัยเยาว์นั้น โยมทั้งสองได้ย้ายภูมิลำเนามาทำนาที่ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน เมื่อท่านอายุได้ 13 ปีโยมบิดาได้ถึงแก่กรรมโยมป้าของท่านจึงนำไปฝากให้ศึกษาเล่าเรียนอยู่กับพระประหลัดทองณวัดกลาง ซึ่งในสมัยนั้นมีชื่อว่า วัดคงคาราม ตำบลปากน้ำ ปากคลองบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี เมื่อท่านอายุได้ 15 ปีเต็มพระประหลัดทองจึงทำการบรรพชาให้เป็นสามเณรและได้อบรมสั่งสอนวิชาความรู้ต่างๆให้เมื่อครั้งนั้นท่านได้รับใช้อย่างใกล้ชิด จึงทำให้เป็นที่รักใคร่ของพระประหลัดทอง แต่เมื่อมีอายุได้ใกล้อุปสมบทท่านมีความจำเป็นต้องลาสิกขาเนื่องด้วยความป่วยไข้เบียดเบียน อุปสมบท หลวงปู่อุปสมบทเมื่ออายุได้ 22 ปี ณ พัทธสีมาวัดกลางบางแก้วเมื่อวันจันทร์เดือน 8 ขึ้น 15 ค่ำปีมะเส็งจุลศักราช 1231 เอกศกเพลาบ่ายตรงกับวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ.
2412 ในท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์30 รูป โดยมีพระปลัดปานเจ้าอาวาสวัดพิไทยธาราม วัดตุ๊กตา เป็นพระอุปัชฌาย์พระปลัดทองเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว พระอธิการทรัพย์เจ้าอาวาสวัดงิ้วราย พระครูปริมานุรักษ์วัดสุประดิษฐานราม และพระอธิการจับเจ้าอาวาสวัดท่ามอนร่วมกันให้สรณาคมกับศีลและสวดกรรมวาจา อันหนึ่งการที่มีพระอาจารย์ร่วมพิธีถึงสี่ หลวงปู่บุญถูกว่างพื้นฐานในทางธรรมมาอย่างดีแล้วตั้งแต่เป็นเด็กวัดและสามเณร ซึ่งช่วงระยะเวลาดังกล่าวประมาณ 5-6 ปีที่ได้อยู่ปรนนิบัติรับใช้พระปลัดทองจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าพื้นฐานในทางธรรมของท่านถูกถ่ายทอดมาโดยพระปลัดทองทั้งสิ้นอาจารย์อีกรูปหนึ่งของท่านก็คือพระปลัดปานเจ้าอาวาสวัดตุ๊กตาซึ่งจากปากคำของพระครูธรรมวิจารณ์ชุ่มเจ้าอาวาสวัดศรีสุดาราม วัดชีปะขาว บางกอกน้อยเคยกล่าวไว้ว่าหลวงปู่บุญได้เล่าเรียนกรรมฐาน และอาคมกับท่านปลัดปานอันที่จริงนั้นอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ทางธรรมทั้งปริยัติและปฏิบัติตลอดจนพระเวทและพุทธาคมให้แก่ท่านยังมีอีกหลายรูปแต่จะกล่าวถึงในถัดไป สมณศักดิ์และตำแหน่ง ในปีพ.ศ. 2529 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอธิการปกครองวัดกลางบางแก้ว ในปีพ.ศ. 2431 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในปีพ.ศ. 2433 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะหมวด.ในปีพ.ศ. 2459 เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาอีก 4 เดือนคือวันที่ 30 ธันวาคมศกเดียวกันก็ได้รับ พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูมีราชทินนามว่าพระครูอุดการบดีและยกให้เป็นเจ้าคณะ แขวง เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2462 ก็ได้รับพระกรุณาโปรดให้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูพุทธวิถีนายกและให้ดำรงตำแหน่งประธานกรการคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมกับจังหวัดสุพรรณบุรี ในปี ศ. 2471 ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดให้เลื่อนขึ้นเป็นพระราชาคณะสามัญในราชทินนามที่พระพุทธวิถีนายก ประวัติชีวิตหลวงปู่บุญที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงส่วนย่อยในทั้งหมดของท่าน เพราะหากจะนำมาเขียนกันจริงๆ คงต้องยืดยาวมากอีกทั้งได้มีนักเขียนหลายท่านพรรณนาไว้อย่างถูกต้อง ดีแล้วผู้เขียนจึงเว้นไว้เสียไม่นำมากล่าวถึงอีก เมตตาธรรม ปกติหลวงปู่เป็นพระที่มีความเมตตากรุณาแก่บุคคลทั้งหลายเป็นอันมาก ได้อุปการะพระลูกวัดตลอดจนสานุศิษย์และเกื้อกูลชาวบ้านอยู่เป็นนิจตลอดอายุขัยของท่าน ทั้งนี้เกิดจากเป็นนิสัยโดยกำเนิดของท่านที่เป็นผู้มีใจเป็นบุญกุศลและปฏิเสธการกระทำอันเป็นบาปมาตั้งแต่เยาว์วัยแล้ว ปล่อยปลาหมดข้อง สมัยเมื่อหลวงปู่ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่กับโยมทั้งสองก็มีลักษณะแปลกกว่าเด็กทั้งหลายคือ ไม่ยอมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและไม่ชอบการจับเอาสัตว์ มาเล่นทรมานเหมือนเด็กอื่นๆ โยมทั้งสองซึ่งมีอาชีพในการทำนานั้นขณะว่างจากงานก็จะเที่ยวหาปลาตามหนองน้ำต่างๆ เพื่อมาทำอาหารบริโภคเช่นเดียวกับชาวนาบททั้งหลาย และโยมทั้งสองก็มักจะเอาท่านไปด้วย เพราะท่านเป็นบุตรคนหัวปีโดยมอบท่านสะพายข้องใส่ปลาที่จับได้ตอนแรกๆท่านไม่ยอมไปด้วยก็ถูกโยมดุว่าท่านจึงจนใจต้องสะพานย่ามติดตามโยมไปด้วยในวันหนึ่งโยมจับปลาได้มากต่างก็พากันดีใจปลดปลาใส่ข้องได้หลายตัว ครั้นกลับมาถึงบ้านเตรียมนำเอาปลามาทำอาหารพอเปิดข้องออกดูปรากฏว่าไม่มีปลาในข้องเลยแม้แต่ตัวเดียว เมื่อโยมถามท่านก็บอกว่าเอาปลาปล่อยไปตามทางหมดแล้วเป็นอันว่าในวันนั้นแทบจะไม่มี กับข้าวรับประทานกันทั้งบ้านโยมโกรธท่านมากและไม่ลงโทษเฆี่ยนตีท่านอย่างรุนแรงหลังจากนั้นมาโยมก็มิได้เอาท่านไปหาปลาอีกเลยและท่านก็ได้กลายเป็นเด็กที่ซึมเศร้าเหงาหงอยเบื่อความมีชีวิตอย่างโลภโลภหลวงปู่เคยเล่าให้ผู้ใกล้ชิดฟังว่าท่านมีความรู้สึกมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วว่าชีวิตทางโลกเป็นหนทางที่มีแต่ความเบียดเบียนและมีความปรารถนาจะเข้าวัดบวชเรียนเสียเร็วๆและก็ได้มีโอกาสบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 13 ปีและมีชีวิตในทางธรรมมาตลอด อำนาจตบะเดชะ แม้ว่าหลวงปู่จะเป็นผู้เฒ่าที่ใจดี แต่ก็ไม่วายที่จะมีคนเกรงกลัวกันมากกล่าวกันว่าท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจในตัวกอบด้วยท่านเป็นคนพูดน้อยมีแววตากล้าแข็งจึงไม่ว่าใครๆต่างก็พากันเกรงขามท่านกันทั้งนั้น ใครก็ตามที่มีธุระทุกร้อยมาหาท่านท่านก็จะรับเป็นภาระช่วยบำบัดปัดเป่าทุกภัยนั้นให้ด้วยความเมตตากรุณาโดยทั่วหน้ากันบางคนมาขอฤกษ์หรือมาให้ท่านทำนายเกณฑ์ชะตาบอกข่าวในคราวประสบเคราะห์กรรมต่างๆบ้างก็ขอให้ท่านรดน้ำพุทธมนต์หรือมิฉะนั้นก็มาขอยารักษาโรคจากท่าน ครั้นเมื่อท่านจัดการให้เรียบร้อยแล้วท่านก็จะนั่งนิ่งๆไม่พูดจาว่ากระไรอีกคนที่มาหาท่านก็จะลงมือทำงานของท่านต่อไปโดยปกติแล้วในวันหนึ่งวันหนึ่งหลวงปู่หาเวลาว่างจริงๆได้ยากท่านทำงานของท่านตลอดเวลาเว้นแต่เวลาฉันหรือเวลาจำวัดเท่านั้น บุคลิกพิเศษของหลวงปู่อีกประการหนึ่ง บุคลิกพิเศษขอทำให้คนเกรงขามก็คือแววในตาอันแข็งกร้าวอย่างมีอำนาจของท่าน ทุกครั้งที่ท่านพูดกับใครในตาคู่นี้จะจับต้องในตาของผู้นั้นแน่นิ่งอยู่ตลอดเวลาในตาที่ทรงพลังอำนาจเช่นนี้อย่าว่าแต่คนธรรมดาเลยแม้ขุนโจรใจโหดก็จะไม่กล้าสู่ในตาท่านได้ ครั้งหนึ่งมีพระลูกวัด 2-3 องค์แอบไถลมานั่งคุยกันเล่นอย่างสนุกสนานที่ท้ายน้ำหน้าวัด พร้อมกับร้องทักทายชาวบ้านที่พายเรือผ่านหน้าวัดไปมาโดยละเลยต่อการปฏิบัติศาสนากิจตามกำหนดหลวงปู่เดินมาเห็นเข้าพระเหล่านั้นต่างตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดเกรงท่าน มีอยู่องค์หนึ่งที่ตกใจมากกว่าเพื่อนไม่รู้ว่าจะหลบหนีหลวงปู่ไปทางไหนดีเลยโดดหนีลงไปในแม่น้ำ ต่อหน้าต่อตาท่านทั้งที่ตอนนั้นเป็นฤดูหนาวและน้ำในแม่น้ำก็เย็นจัดหลวงปู่ได้ร้องบอกว่า เอกวา ขึ้นมาเถอะคุณเดี่ยวจะเป็นตะคริวตายเสีย เปล่าเปล่าแล้วท่านก็ลงมืออบรมสั่งสอนพระเหล่านั้นให้ประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องทำให้พระทุกองค์พากันเข็ดขยาดไปอีกนาน อีกเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อไม่ชอบ ก็คือชาวบ้านที่ชอบนุ่งสรงเข้าวัดท่านมักจะปรารภในเรื่องนี้ว่า การแต่งกายเป็นเครื่องสอนนิสัยใจคอคน การเข้าวัดเข้าวาไม่ควรนุ่งสรงลอยชายมัน ไม่สุภาพควรนุ่งห่มให้เรียบร้อยสักหน่อยจะสมควร ข่าวอันนี้เมื่อล่วงรู้ไปถึงชาวบ้านละแวกนั้นเข้าก็กลายเป็น ข้อปฏิบัติที่ว่าต่อไปเมื่อใครจะเข้าวัดจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย โดยจะต้องไม่นุ่งสรงเป็นอันขาด อาพาธและมรณภาพ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2471 เป็นต้นมาซึ่งหลวงปู่ได้รับพระกรุณาโปรดให้เป็นพระราชาคณะที่พระพุทธวิถีนายกนั้นท่านมีอายุได้ 81 ปีแล้ว งานบริหารกิจการสงฆ์จังหวัดนครปฐมและ สุพรรณบุรีที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินมาด้วยความเรียบร้อยกิจการศาสนาในด้านต่างๆโดยการนำของท่านก็ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดมาด้วยดีแต่ระยะหลังๆนี้หลวงปู่กำลังเข้าสู่วัยชราภาพมากแล้วสังขารก็ทรุดโทร่วงโรยลงไปตามวันเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนแต่ละครั้งก็ไม่สะดวกท่านจึงกราบทูลขอลาออกจากคณะสงฆ์สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์มีรับสั่งถามหลวงปู่ว่าเวลานี้อายุได้เท่าไหร่ท่านก็กราบทูลว่า 41 ปีเศษทรงรับสั่งว่าจงอยู่ไปก่อนเถิด ท่านจึงต้องทนปฏิบัติงานต่อไปจนถึงพ.ศ. 2474 อายุ 84 ปีทางการคณะสงฆ์จึงเห็นเป็นการสมควรพักผ่อนเสียทีโดยให้ท่านได้รับพระราชทานยศเป็นกิตเติมศักดิ์จึงได้ติดต่อให้กระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้นนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาททรงโปรดพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ยกเป็นกิจเติมศักดิ์หลวงปู่จึงได้พักผ่อนจากการบริหารคณะสงฆ์คงปฏิบัติแต่กิจพระศาสนาทำนุบำรุงพระอารามเป็นการทภายในแต่นั้นเป็นต้นมา มีหลักฐานบันทึกต่อไปถึงตอนมรณภาพของหลวงปู่ไว้ว่า ท่านเจ้าคุณไม่เห็นแก่ความยากลำบากมุ่งทำกิจที่เป็นสาธารณประโยชน์ทางศาสนาด้วยความเคารพอยู่ในธรรมเป็นประมาณควรกล่าว ว่ามีจรรยาสมกับพุทธภาษิตที่ว่าอโมฆตัสสะชีวิตาบุคคลผู้ประพฤติธรรมนั้นชีวิตไม่เป็นหมันหรืออีกในหนึ่งซึ่งพ้องกับภาษิตว่าดูกรอานนท์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใดๆประพฤติธรรมสมควรธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติธรรมอยู่ผู้นั้นเชื่อว่าเคารพนับถือบูชาแก่พระตถาคตเจ้าด้วยการบูชาอันสูงสุดยิ่งคือมีความเป็นอยู่ยังหิตานุหิตประโยชน์ให้สำเร็จแก่ตนและหมู่ชนต่างๆชั้นซึ่งเป็นตัวอย่างอันดีที่ธีรชนผู้หวังคุณ งามความดีน่าจะพึงดำเนินตามต่อไปหากว่าเจ้าคุณท่านยังมีชีวิตอยู่คงทำประโยชน์ซึ่งเป็นสาธารณะทางพระพุทธศาสนาอีกมาก แต่นี่ท่านมาถึงมรณภาพเสียเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2478 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ปีชวดเวลา 10:45 น.โดยโรคคาพาธณกุฏิของท่านสิริรวมอายุท่านโดยปีได้ 89 พรรษา 67 ทั้งนี้ก็เพราะสังขารของท่านประกอบด้วยชราภาพจึงได้แปรปรวนยักย้ายไปตามธรรมดา ถึงแม้ว่าท่านมรณภาพไปแล้วก็ดีคุณงามความดีซึ่งกระทำไว้ก็ปรากฏตลอดมาจนบัดนี้และคงปรากฏต่อไปอีกชั่วกาลนาน มีเรื่องเล่าขานจากผู้เฒ่าผู้แก่ในย่าน อำเภอนครชัยศรีต่อกันมาว่าหลวงปู่บุญท่านสำเร็จ วิชาสำเร็จธาตุเป็นวิชาเดียวกันกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทสามารถเสกใบไม้เป็นต่อแตนเสกหัวปีเป็นกระต่ายให้พิศวงต่อผู้พบเห็นกันมาแล้วหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วก็มีคุณวิเศษไม่แพ้กันเรื่องมีอยู่ว่าในปีหนึ่งหลังช่วงประมาณออกพรรษาได้มีพระรูปหนึ่งชื่ออาจารย์ฮวดวัดดอนมโนราได้เดินทางมาหาหลวงปู่บุญ โดยอ้างว่าอยากให้หลวงปู่บุญแนะทางในเรื่อง วิปัสสนาและสอบอารมณ์จะมาขอพักที่วัดสักเดือนผ่านไป 2-3 วันก็แล้วอาจารย์ฮวดก็ยังไม่ขึ้นไปหาหลวงปู่บุญตามที่เคยแจ้งถึงวัตถุประสงค์ที่มาวัดกลางบางแก้ววันๆก็เอาแต่คุยอวดอุตริถึงความสามารถของตนในการลงตะกรุดได้ขลังยิงแทงไม่เข้ามีวิชาผ้ายันเมตตาเจอสาวๆจะหลงรัก สามารถล่วงรู้อดีตปัจจุบันและอนาคตได้และยังคุยว่าที่มาวัดกลางบางแก้วนี้เพราะหลวงปู่บุญเชื้อเชิญให้มาช่วยเหลืองานปลุกเสกบนกุฏิอาจารย์ฮวดวันวันพลุกพล่านไปด้วยพระเณรและฆราวาสที่เชื่อในคำอวดอ้างของอาจารย์ฮวดวัดดอนมโนรา เหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในสายตาหลวงปู่ตลอดวันหนึ่งหลวงปู่บุญได้เรียกเณรคำผู้ซึ่งรับหน้าที่อาจารย์ฮวดให้ไปพบที่กุฏิแล้วส่งแผ่นตะกั่วสี่เหลี่ยมให้พร้อมกำชับว่าเณรช่วยเป็นธุระให้ฉันหน่อยเถอะจ้าช่วยเอาแผ่นตะกั่วนี้ไปให้คุณฮวดลงตะกรุดให้ฉันสักดอกหนึ่งนะจะเอาไปกันปืนเณรรีบเอาไป ตอนนี้เธอปลอดคนแล้วช้าเดี๋ยวจะแน่นกันใหญ่ เณรคำรับแผ่นตะกั่วแล้วรีบตรงไปยังกุฏิ อาจารย์ ฮวดระหว่างทางนึกกระหยิ่มยิ้มย่องว่าตนเป็นผู้ ดูแลต้มน้ำร้อนน้ำชาให้อาจารย์ฮวดมาตลอดตั้งแต่ มาอยู่ที่นี้แม้แต่หลวงปู่ก็ยังต้องให้อาจารย์ฮวดลองอ ตะกรุดให้ อาจารย์ฮวดเป็นพระใจดีไม่เหมือนหอลอวงอ ปู่ถึงจะใจดีแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะเกรงกลัว บารมีเมื่อขึ้นไปบนกุฏิอาจารย์ฮวดนั่งอยู่เพียงองค์ เดียวเณรคำได้แจ้งว่าหลวงปู่บุญใช้ให้เอาแผ่นตะกั่วมาให้ลงตะกรุดกั้นปืนไว้ใช้สักหนึ่งดอกอาจารย์ฮวดได้ฟังคำดังนั้นก็นึกกระหยิ่มอยู่ในใจหันไปหยิบเหล็กจารและยื่นมือออกมารับแผ่นตะกั่วจากเณรคำพอแผ่นตะกั่วถูกมืออาจารย์ฮวดเท่านั้นเสียงร้องก็ดังขึ้นโอยโอยร้อนร้อนเหลือเกินเณรคำอยู่ในอาการตกตะลึงในเหตุการณ์เบื้องหน้า พร้อมกับงงแผ่นตะกั่วที่ถือมากับมือก็ไม่เห็นเป็นเช่นที่อาจารย์ฮวดกำลังร้องเสียงหลงอยู่จึงรีบเข้าไปหมายจะไปดึงแผ่นตะกั่วออกจากมืออาจารย์ฮวดแต่เดชบุญดึงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหลุดกับเหมือนยิ่งติดแน่นเข้าไปอีกอาจารย์ฮวดร้องครวญครางต่อไปอีกจากความรู้สึกตนที่คิดว่าความร้อนมาจากแผ่นตะกั่วร้อนร้อนจริงๆไอ้เณรเอาอะไรมาให้กูมือกูพองหมดแล้วสักครู่เสียงร้องก็เริ่มเบาลงคะเนว่าความร้อนในแผ่นตะกั่วคงเบาบางลง แต่เหตุใดเล่าแผ่นตะกั่วก็หาได้หลุดจากมืออาจารย์ฮวดไม่ดังนั้นทั้งสองจึงชักชวนกันไปหาหลวงปู่บุญรีบเร่งตรงไปที่กุฏิหลวงปู่บุญก้าวขึ้นบันไดกุฏิพันบันไดก็จะเป็นห้อง โถงที่หลวงปู่บุญใช้สำหรับรับแขกเป็นประจำทันใดนั้นเอง ทั้งอาจารย์ฮวดและเณรคำต่างตกใจสุดขีดเมื่อภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าคือพญาเสือโคร่งตัวใหญ่มหึมานั่งจ้องเขแมงดวงตาเปล่งประกายมายังทั้งสองพร้อมทั้งไม่ได้จ้องอย่างเดียว แต่ลุกกระโจนมายังทั้งสองทั้งสองร้องลั่นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตกระโดดลงกุฏิจนจีวรปลิวโดยไม่ได้กลัวขาแข้งหักปากก็ร้องลั่นว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วเสือเสือจนพระเณรศิอาวัดกลางบางแก้วพากันงงไปหมดว่าสองคนนั่นเล่นอะไรกันศิษย์ผู้รับใช้หลวงปู่ได้รีบเข้าไปดูที่กุฏิหลวงปู่บุญก็ไม่พบเสือตัวไหนอย่างที่สองคนนั่นร้องเสียงหลงเห็นแต่หลวงปู่บุญนั่งอยู่องค์เดียวพร้อมทั้งส่งยิ้มให้เสียอีกทั้งยังสั่งว่า ไปดูคุณฮวดหน่อยสิเขาว่าจะให้ฉันสอบอารมณ์หลายวันแล้วไม่เห็นขึ้นมารับคำเสร็จศิษย์ผู้นั้นก็ตรงไปยังกุฏิอาจารย์ฮวดเห็นทั้งอาจารย์ฮวดและเณรคำนั่งตัวสั่นงันงกฝ่ายอาจารย์ฮวดไม่สั่นอย่างเดียวมือก็รีบเก็บข้าวขิงใส่ย่ามหยิบผิดหยิบถูกอย่างรีบเร่งไม่สนใจคำเชื้อเชิญของหลวงปู่ผ่านศิษย์ให้ไปสอบอารมณ์เมื่อจัดข้าวของเสร็จดีรีบออกจากวัดไปทันทีทิ้งให้เณรคำยื่นถือแผ่นตะกั่วมองตามหลังไปจนลับตา ดับไฟที่สำเพ็ง หลวงปู่เพิ่มเคยเล่าผ่านศิษย์ผู้ใกล้ชิดฟังเมื่อครั้งได้เป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่บุญว่าท่านมีอำนาจกระแสแห่งญาณสมาบัติแรงนักหนาครั้งหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้สำเพ็งในกรุงเทพมหานครหลวงปู่บุญใช้ให้หลวงปู่เพิ่มไปตักน้ำสักขันหลวงปู่เพิ่มก็ไปตักน้ำดังคำที่หลวงปู่บอกแต่ไม่เข้าใจว่าจะตักน้ำเพื่ออะไรแต่ก็ไม่กล้าถามเมื่อหลวงปู่เพิ่มส่งขันน้ำให้หลวงปู่บุญก็ลุกขึ้นตรงไปยังที่หน้าโต๊ะพระที่ท่านใช้สวดมนต์ประจำนั่งหลับตาใช้สมาธิจิตอยู่สุขครู่จาก นั้นก็ใช้มือหวิดน้ำในขันหวิดไปเรื่อยๆจนน้ำในขันลดไปถึงกันขันท่านจึงหยุดหวิดพร้อมกับวางขันลงนั่งเข้าสมาธิหลับตานิ่งไปอีกครู่ใหญ่หลังจากละสมาธิหลวงปู่บุญก็ลุกจากโต๊ะพระเดินกลับมานั่งที่เก่าพร้อมปรารภกับหลวงปู่เพิ่มว่าช่วยเขาหน่อยแค่นั้นสั้นๆสร้างคำถามขึ้นในใจหลวงปู่เพิ่มเป็น อย่างมากแต่ก็ไม่กล้าถามวันเวลาผ่านไปเมื่อมีพระจากวัดสุทัศน์เดินทางมาฝึกฝนวิปัสสนากับหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มได้ลืมเรื่องหลวงปู่บุญหวิดน้ำจากขันไปแล้วแต่ได้รับจากการบอกเล่าจากพระวัด สุทัศน์ว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้สำเพ็งแต่โชคยังดีที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้เสียหายไม่มากนักหลวงปู่เพิ่มเล่าต่อไปอีกว่าได้มานั่งทบทวน เหตุการณ์ต่างๆวันเวลาทุกอย่างตรงกันหมดถึงกับ อุทานในใจว่าบารมีหลวงปู่ยิ่งใหญ่มากจริงๆคุ้มฟ้า คุ้มดินได้ ปัจฉิมกาลของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลวงปู่ วิปัสสนากรรมฐานเท่านั้นที่ทำให้บุคคลล่วงทุกข์ได้ ในเวลานั้นหลวงพ่อวงวัดเสน่หาได้แวะมาหาหลวงปู่ช่วงนั้นก็ได้ช่วยหลวงปู่เพิ่มดูแลปรนนิบัติหลวงปู่บุญคราวนั้นหลวงปู่บุญเกิดอาพาธหนักด้วยโรคเก่าหลังทันเข้าในวันหนึ่งหลวงปู่บุญมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงและมีถ่ายท้องหนักหลวงปู่เพิ่มนำยามาถวายท่านก็ไม่ยอมฉันหลวงปู่บุญสั่งให้หลวงพ่อวงจุดเทียนที่หน้าโต๊ะพระภายในกุฏิท่านเมื่อจุดครั้งแรกเกิดลมกันโชกดับ ครั้งที่สองก็ดับอีกจบจนครั้งที่สามเทียนก็ไม่สามารถจุดให้ติด ได้ทิ้งให้เป็นปริศนาธรรมข้อหนึ่งว่าจากการที่จุดเทียนไม่ติดนั้นนั่นหมายถึงสังขารเมื่อมาถึงจุดดับก็ไม่มีสิ่งใดจะห้ามได้ หลังจากนั้นหลวงปู่ได้ยกมือขึ้นในว่าเป็นการห้ามท่านนอนหลับตานิ่งยกมือ ประสานที่บนอกและดับขันธ์ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2478 เวลา 10:45 น.สิริรวมอายุได้ 89 ปีพรรษาที่ 67 ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 4 รวมแล้วหลวงปู่บุญมีอายุยืนยาวนานนับ 5 แผ่นดิน